สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ตอนนี้นี่ผมอยู่ที่ จุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟหลักของประเทศไทยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมจะมาถ่ายคลิป บรรยากาศการเดินจากบริเวณจุดจำหน่ายตั๋วที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตรงด้านนี้นะฮะแล้วก็จะพาเดินไปยังจุดของ บริเวณพื้นที่ของสถานีรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินสถานีบางซื่อนะครับก็ระยะทางนี่เขาว่าค่อนข้างจะเดินไกลอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะใช้เวลาในการเดินจากจุดจำหน่ายตั๋วที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับไปยังสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อ จะใช้เวลากี่นาทีนะครับตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาประมาณ 16:09 น.นะครับเนี่ยครับตรงด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะมีผู้โดยสารนี่มา ซื้อตั๋วแบบเดินทางล่วงหน้าแล้วก็ตั๋วแบบรายวันนะฮะเนี่ยครับก็มีกันประปรายนะครับ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่ผู้โดยสารนี่ก็มานั่งรอพวก รถไฟนะครับเดี๋ยวเขาจะมีประกาศนะว่ารถไฟขบวนไหนที่จะเดินทางออกจากสถานีในช่วงเวลาใด นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ทางเดินตรงด้านนี้ฮะแล้วก็จะ เดินตรงไปเรื่อยๆครับก่อนที่จะเลี้ยวขวาเข้าประตูนะครับเพื่อที่จะ เดินไปยังจุดหมายก็คือทางด้านของสถานีรถไฟฟ้า บางซื่อนะครับหรือเรียกกันสั้นๆก็คือ MRT บางซื่อนะครับเป็นหนึ่งในเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับซึ่งจะ เชื่อมต่อกับทางด้านของสถานีรถไฟ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็เดินไปไม่หลงนะครับเพราะว่าจะมีป้ายนี่บอกพิกัดไปตลอดทางนะฮะ แต่การเดินเนี่ยก็ใช้ ระยะทางเนี่ยเขาว่าค่อนข้างจะไกลอยู่เหมือนกันนะครับบางคนนี่ก็เดินจนท้อเลยนะครับเพราะว่าสถานีเนี่ยค่อนข้างจะกว้างใหญ่นะจุดตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของห้องน้ำนะครับเนี่ยครับ สัญลักษณ์ของสีฟ้านี่เป็นห้องน้ำชายครับส่วนสีชมพูนี่ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงนะฮะ นี่ครับด้านภายในของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับค่อนข้างจะกว้างนะครับ ปัจจุบันนี่รู้สึกว่าจะเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนนะครับ ก็ใหญ่กว่าทางด้านของ KL Central ที่กัวลาลัมเปอร์ในประเทศมาเลเซียนะครับแต่สร้างใหญ่โตเนี่ยผมว่าใช้งานเนี่ยก็ยังไม่ค่อยที่จะคุ้มค่าเท่าไหร่ นะเพราะว่าบางจุดเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดให้บริการนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ด้านบนเนี่ย นะครับ บางจุดนี่ก็ถือว่ายังถูกทิ้งร้างนะครับเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะฮะไม่มีผู้ไปใช้งานนะครับ นะครับเดี๋ยวเดินตรงไปเรื่อยๆนะก็จะ มีประตูนะครับที่จะเดินเข้านะครับเดี๋ยวจะเดิน เลี้ยวขวาไปนะ ตอนนี้นี่ก็เป็นบรรยากาศประมาณช่วงประมาณ 4 โมงเย็นหรือว่าบ่าย 4 โมงนะครับแล้วแต่จะเรียกกันนะ เนี่ยก็มีประกาศของรถไฟนะครับ เมื่อกี้นี่ผู้โดยสารนี่ก็รีบที่จะไปขึ้นรถไฟเลยนะครับ เพราะว่าเวลานี่ก็ใกล้แล้วนะครับที่รถไฟจะออกนะฮะถ้ามาแบบกระชั้นชิดแบบนี้เนี่ยก็ วิ่งเหนื่อยนะครับต้องรีบไปขึ้นรถไฟอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเตรียมตัวมาให้เร็วเนี่ยก็ถือว่าจะช่วย ในเรื่องของไม่ต้องมารีบในการไปขึ้นรถไฟนะครับรอแบบชิลๆสบายๆนะครับ ส่วนจุดตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดของ พวกตู้จำหน่ายของครับของพวกเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ มีตู้กดเงินของธนาคารนะครับธนาคารออมสินธนาคาร กรุงไทยครับตู้ของเต่าบินนี่ก็มีนะ ครับทางที่จะเข้าไปยังจุดเชื่อมต่อนะครับของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินแล้วก็รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับนี่ครับตรงนี้นี่จะเป็นป้ายบอกนะทางเชื่อมต่อนะ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับ MRT Blue Line ครับ เข้าประตู1เกต1นะครับรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่ก็เหมือนกันครับเข้าประตู1เกต1นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีรถแท็กซี่หรือว่าพวกรถเมล์รถประจำทางนะครับ ส่วนรถไฟทางไกลเนี่ยก็เดินเลี้ยวขวาเมื่อสักครู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้บริเวณทางประตูด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะเดินไปยังจุดปลายทางก็คือสถานีรถไฟฟ้า MRT บางซื่อนะฮะ นี่ครับด้านภายในนี่กว้างใหญ่เลยนะครับสำหรับสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ จริงๆผมก็มาถ่ายคลิปที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นี่ก็หลายครั้งแล้วนะครับ เปิดให้บริการเนี่ยรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อาจจะช่วง หลังสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ประมาณน่าจะช่วง 64 65 ประมาณนี้นะสำหรับการเปิดให้บริการของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานีรถไฟหลักของประเทศไทยแล้วก็ จะมีรถไฟทางไกลนี่มาวิ่งเข้าจอดรับส่งผู้โดยสารอยู่หลายขบวนนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นทางสายเหนือ นะครับเส้นทางสายตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็เส้นทางรถไฟสายใต้นะครับก็จะถูกรวมมาอยู่ที่จุดนี้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางหลักครับในการเดินทาง ก็มาแทนที่ทางด้านของสถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงนะครับ หัวลำโพงปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดใช้งานแล้วก็เปิดให้บริการอยู่นะครับ แต่จะมีพวกรถชานเมืองนะครับที่จะวิ่งใน พื้นที่ที่ไม่ไกลนักนะครับอย่างเช่นไปสระบุรีไปฉะเชิงเทรานะครับ ไปทาง ลพบุรีพวกนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถไฟชานเมืองที่ ในช่วงวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะมีวิ่งในรอบเย็นหลังจากผู้คนเลิกงานกันหลายขบวนนะครับ นี่ครับป้ายตรงนี้นี่เขียนว่ารถไฟฟ้าชานเมืองนะครับ สำหรับจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะอยู่บริเวณจุดด้านในเนี่ย รถไฟฟ้าสายสีแดงนี่ก็สามารถเดินทางไปยัง สถานีดอนเมืองสถานีรังสิตนะครับ สถานีวัดเสมียนนารี สถานีหลักสี่พวกนี้นะฮะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยรถไฟฟ้าสายสีแดงก็จะมีจุดเชื่อมต่อกับ ทางด้านของเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับแล้วก็จะมีจุดเชื่อมต่อที่สถานีหลักสี่เป็นจุดเชื่อมต่อกับ สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเดินเลี้ยวขวาไปนะฮะ เพื่อที่จะ
ท่านผู้โดยสารคะ
ไปยังจุดของ
ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลาคม 2567 รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง
สถานีรถไฟฟ้าบางซื่อนะครับ หรือว่า MRT บางซื่อนะครับซึ่งอยู่ในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน
จัดบริการรถรับส่งระหว่างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ไปยังตึกแดงจตุจักรฟรี
นะครับผม
ให้บริการในวันเสาร์และวันอาทิตย์
เดินเลี้ยวขวามาแล้วนะฮะ
เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา โดยให้บริการทุก 30 นาทีบริเวณประตู
ส่วนจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางเข้าไปยัง
13 ขอบคุณค่ะ
ทางที่จะขึ้นไปยังรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็รู้สึกว่าจะไปขึ้นตรงนู้นนะถ้าใครจะเดินทางไป วัดเสมียนนารีไปดอนเมืองไปรังสิตนะครับ ส่วนทางด้านนี้นี่ก็จะ ใช้ในการเดินทางไปยังสถานี ตลิ่งชันนะครับสถานีบางบำรุนะฮะ นี่ก็มีพวกร้านค้าร้านขายของนะ ที่จำหน่ายอยู่ในสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เนี่ยก็มีผู้คนเดินกันไปมานะครับภายในพื้นที่ของ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็นตารางเดินรถนะครับเป็นรถไฟทางไกลนะฮะ นี่ครับจุดจำหน่ายตั๋วของรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับอย่างที่ผมบอกไว้ครับใครที่จะเดินทางไป วัดเสมียนนารีหลักสี่ ดอนเมืองรังสิตนะครับก็ ซื้อตั๋วโดยสารทางบริเวณจุดด้านนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็น ทางบันไดเลื่อนขึ้นลงนะครับ เดี๋ยวจะใช้บริเวณจุด ทางลงตรงด้านนี้นะครับเพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยัง สถานีรถไฟฟ้าบางซื่อครับหรือว่า MRT บางซื่อนะครับ มาชมคลิปบรรยากาศ การเดินจากจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ไปยังสถานีรถไฟฟ้า MRT บางซื่อกันต่อนะ ตอนนี้นี่ผมลงบันไดเลื่อนแล้วนะครับ กำลังจะมุ่งหน้าไปทาง MRT บางซื่อนะครับ ก็มีผู้โดยสารนี่เดินขึ้นลงกันอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็จะ ใช้บริเวณ ทางบันไดเลื่อนอีกขั้นหนึ่งนะครับ อีกชั้นหนึ่งครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกนะด้านหน้าเนี่ยครับเพื่อที่จะเดินไปยัง MRT บางซื่อนะครับ ก็เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่ อยู่ในเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ป้ายด้านหน้านี่เนี่ยครับ ทางไปซื้อตั๋วและแทร็กนะครับที่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับถ้าเดินเลี้ยวขวาไปเนี่ยจะเดินไกลกว่านะเดินไปประมาณ120 เมตรนะครับเดินเลี้ยวซ้ายด้านนี้นี่จะใช้ ทางใกล้กว่านะครับก็คือ110 เมตรนะครับ แล้วก็ตรงด้านนี้นี่ก็จะออกไปยังสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับทางออก2แล้วก็ไปบริษัทปูนซีเมนต์ไทยนะครับใช้ทางออกที่1เดี๋ยวผมจะใช้ทางเดินตรงด้านนี้นะฮะเพราะว่าระยะทางเนี่ยใกล้กว่าครับเดินไปประมาณ110 เมตรนะครับ ก็ใช้ได้2ทางนะฮะ ทางด้านนี้นี่ก็ขายพวก มีพวกขนมของกินนะครับของฝากนะครับ แล้วก็มีเป็น สมุนไพรนะฮะ นะครับเดินตรงมาก็ใกล้ถึงแล้วนะครับสำหรับจุดของ สถานีรถไฟฟ้า บางซื่อนะครับเนี่ยครับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับ เดินกันมาได้สักพักแล้วนะครับ ส่วนถ้าเลี้ยวซ้ายไปเนี่ยก็จะไปบริษัทปูนซีเมนต์ไป สถานีรถไฟชุมทางบางซื่อนะครับเนี่ยครับส่วนทางเข้าเนี่ยจะอยู่ตรงด้านนี้สำหรับสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อนะครับหรือว่า MRT บางซื่อนะครับ นี่ครับจุดบริเวณทางเข้าอยู่ด้านนี้นะครับ เนี่ยครับเข้าผ่านจุดสแกนนะครับ ทางเดินเข้าไปแล้วก็จุด ด้านในเนี่ยก็จะเป็นจุดจำหน่ายพวกตั๋วโดยสารนะครับก็สามารถซื้อได้แบบอัตโนมัติที่ตู้จำหน่ายตั๋วโดยสาร หรือถ้าใครไม่สะดวกนี่ก็ สามารถไปซื้อกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่ตั้งครรภ์
นะครับทางสำหรับเข้าไปยัง MRT บางซื่อครับ ก็ตั้งอยู่ในเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินครับใครที่จะเดินทางไป สวนจตุจักรไปทางด้านของสถานีสุขุมวิทสถานีศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ สถานีหัวลำโพงสถานี สามยอดสถานีวัดมังกรสถานีท่าพระ นะครับก็สามารถเดินทางไปกับ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนี้กันได้เลยนะครับที่สถานีนี้นะครับ สถานีรถไฟฟ้า MRT บางซื่อนะครับ เอาครับสำหรับการเดินนะครับจากจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ มายังจุดของ MRT บางซื่อครับหรือว่าสถานีรถไฟฟ้าบางซื่อก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ